สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Nay Bank TV อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะพูดประเด็นต่อจากเมื่อวานเรื่อง อิโมจิ น้องอะไรนะห่วงใย โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ผมเห็นกันก็คร่าวๆคุ้นนะครับ ที่อยู่ที่หน้าจอผมตอนนี้ คัดลอกอันนี้ก็ไป คอมเมนต์ในไหนก็ได้เนาะ ก็ ไม่จำเป็นนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวของทางการนะครับ เป็นอิโมจิตัวที่7ครับ ที่จะเข้ามาก็ ต้องรออัปเดตก่อนนะครับขั้นแรกเลยต้องรออัปเดตมาก่อน เพราะบางคนก็ยังไม่อัปเดต ยังไม่ขึ้นอัปเดตเลย ส่วนคนที่อัปเดตไปแล้วก็ ไม่เป็นไรครับ ก็รอไปครับ ส่วนการลบแอปแล้วก็โหลดใหม่สามารถเล่นได้ไหม ผมลองมา ประมาณ3รอบ มันก็ยังไม่ได้นะครับ เพราะยังไงมันก็ยังไม่เข้ามาตอนนี้ โอเคครับ แล้วก็ยังมี อีกหลายๆเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็ ที่ผมคิดว่ายังเป็นปัญหาอยู่ก็คือยังไงเข้าในคอมกันได้ไหมก็มันก็ไม่ได้นะครับของผมก็ไม่ขึ้นเลยอยู่ดีในคอม ออกจากระบบแล้วล้างคุกกี้ลบเฟซ แล้วโหลด เฟซบุ๊กอะไรนะ ไออันสีขาวอะ Facebook Lite มาก็ไม่ได้ หลายคนอาจจะเจอปัญหาแบบนี้ แต่คือการก๊อปพวกนี้ไปวางในคอมเมนต์อ่ะ มัน จะทำให้ดู ไม่ค่อยโอเคจากคนรอบข้างนะครับ เพราะว่าบางทีก็ ไปวางก็ต้องเลือกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าจะวางในคอมเมนต์ไหน แต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าเอาไปวางดีกว่าครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาพูดให้ฟังกันก็คือได้รู้กันว่า ไม่ต้องเอาก๊อปไปวางแล้วนะ เห็นเยอะมากเลย คิดว่าจะหมดแล้วเมื่อคืนตอนเช้ายังมีมาอีกเต็มเลยโอ้โห โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย